ใครใช้งาน CPU Intel อยู่นะครับ วันนี้ครับผมมี trick เทคนิคในการปรับแต่งตั้งค่าตัว iGPU Multi Monitor นะครับ เพียงแค่คุณเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ การ์ดจอ On CPU Intel เนี่ยก็จะช่วยประมวลผลกับการ์ดจอแยกทำให้เล่นไฟล์หนัง 8K ตัดต่อได้เลื่อนขึ้น เล่นเกมได้แรงขึ้น เป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวอุปกรณ์คอมแต่อย่างใดนะฮะแต่วันนี้ตามสัญญาที่ผมบอกว่าจะมีการพูดถึงในเรื่องของตัว CPU ที่มีการ์ดจอ on CPU ของทาง Intel นะครับอย่างคอมเครื่องนี้ที่วันนั้นผมประกอบโชว์ไปใช่ไหมเนี่ย CPU ตัวที่ผมใช้งานจะเป็นตัว Intel Core i5 11500 นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีการ์ดจอนะครับที่เป็นตัว Intel UHD อยู่แล้วในตัว CPU หรือว่าพูดง่ายๆมันคือสถาปัตยกรรมเดียวกับตัว Iris ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะมองเห็นว่ามันตัดต่อได้ดีมาก สามารถตัดต่อหนัง 4K Full HD ได้สบาย หรือเอาไปเล่นหนัง 4K ได้นะครับ แต่ชั้นไหนนั่นทำไมเวลาเราซื้อเดสก์ท็อปมานะครับ แล้วเราเสียบการ์ดจอแยกเพราะโดยปกติที่เวลาคุณประกอบคอมมา คุณก็จะใช้งานคอมสไตล์ตามนี้นะครับ มีการ์ดจอแยก 1 ใบนะครับ มี CPU อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานตามปกติ แต่ทำไมเรามักจะไม่เจอในส่วนของตัวการ์ดจอ on CPU นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันตัวนี้ต้องบอกก่อนเราต้องไปตั้งค่าเปิดในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเรียกใช้งานการ์ดจอ on CPU ได้ โดยพอเราได้เปิดใช้งานเนี่ยมันจะมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งครับ ตรงที่จากปกติเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเล่นหนังเล่นเกม หรือแค่ดูวิดีโอเนี่ยการ์ดจอแยกจะทำงานทำให้กินไฟหนักมาก แล้วก็บางครั้งเนี่ยได้ประสิทธิภาพที่สู้การ์ดจอ on CPU ไม่ได้ แต่พอเปิดฟังก์ชันนี้เสร็จปุ๊บการ์ดจอแยกจะไม่ทำงานเลยถ้าสมมุติการ์ดจอ CPU ทำงานไหวทำให้ประหยัดไฟได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถ้าเล่นเกมนะครับตัวโค้ดของตัว CPU สามารถช่วยถอดรหัสได้ ก็จะเพิ่มความแรงของการ์ดจอด้วย ตั้งค่ายังไงทำยังไง ไปดูกันเลยครับ เอามาลองดูแบบเดิมๆกันก่อนนะครับ ปกติเราจะใช้งานก็คือไม่ได้เปิดฟังก์ชันอะไรนะครับ เข้ามาที่ Windows ปุ๊บ เราก็จะเจอกับการ์ดจอใบเดียวบนตัว GPU Z นะครับ แล้วก็ถ้าเข้ามาใน Windows เนี่ย มันก็จะโชว์แค่ว่าตัว GPU การ์ดจอที่เราใช้นะครับเป็นตัว RTX 3060 นะครับ อันนี้คือเดิมๆของ Windows เลย ก็คือจะมองไม่เห็นตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นเกมดูนะครับก็เข้าเกมมานะครับก็สามารถเล่นเกมได้ปกตินะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยเราจะเจอแค่การ์ดจอเดียวนะครับ อันนี้คือการใช้งานแบบปกติเลยนะครับ default ทุกอย่าง ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเปิดตัว iGPU ที่ผมบอกไปใช่ไหมเป็นการทำแบบ multi นะครับ ก็คือเรียกใช้งานการ์ดจอบนตัว CPU ได้ด้วย ซึ่งถ้าสมมุติเราเล่นแบบปกติเนี่ยอยู่ด่านธรรมดาทั่วไปนะครับ ปรับกราฟิกก็จะเป็นแบบตัว Full Screen Full HD Ultra นะครับ frame rate ก็คือธรรมดาเลย 110 เฟรม 120 เฟรมนะครับ อันนี้การ์ดจอ RTX 3060 frame rate ก็ถือว่าตามปกติเล่นได้นะครับ การ์ดจอก็ run ได้ตามปกตินะครับ จะเห็นว่า GPU run อยู่ 98%นะครับ มี GPU เดียว frame rate ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เอาแบบเดิมๆก่อน นี่การ์ดจอ run 100%นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือผมจะลองเปิดคลิปนะครับที่เป็นวิดีโอ 8K นี่ลองเปิดวิดีโอ 8K นะครับ เราก็จะเห็นว่าการ์ดจอแยกของเราเนี่ย run ทำงานอยู่นะครับ วิ่งไปที่ 70% 72%ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีการทำงานอยู่ 64 นะครับผมก็สามารถถอดวิดีโอตัววิดีโอ decode ได้นะครับ แต่ว่าการ์ดจอก็จะทำงานค่อนข้างหนักมาก แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือในเรื่องของการตัดต่อ เราก็จะใช้แค่การ์ดจอตัวการ์ดจอแยกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองปรับสลับโหมดใน BIOS ดูครับว่าทำยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ลอง restart เครื่องครับ เข้า BIOS มานะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ปรับให้เป็นโหมด Advanced ครับ แล้วก็ไปที่หน้าส่วนของ Advanced ตรงนี้นะครับ หาคำว่า Chipset Config พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ให้หาคำว่า igpu Multi Monitor นะครับ ตัวนี้ค่า default ของ BIOS เนี่ยเขาจะตั้งเป็น disable ไว้นะครับ ก็คือเป็นการปิดฟังก์ชันตัว igpu ปิดการใช้งานไปนะครับ ก็ถ้าลองพิสูจน์ดูอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เราสามารถโหลด UEFI default นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้า chipset นะครับ เนี่ยเลย igpu มันเป็นปิดอยู่แล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดครับ enable ครับ แล้วก็ตัว share memory นี่แล้วแต่สามารถตั้งเป็น1 กิกก็ได้หรือว่าไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ทำการเซฟเข้า BIOS ไปนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้พอเราตั้งเสร็จสิ้นปุ๊บนะครับ ให้ทำการเซฟแล้วก็เข้าสู่ Windows โดยให้ย้ายตัวสาย HDMI ไปเสียบที่เมนบอร์ดแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปย้ายกันเลย ตรงนี้ก็ให้ทำการถอดย้ายสาย HDMI จากการ์ดจอนะครับ มาเสียบในส่วนของตัว on board แทนครับ ในตอนนี้นะครับเราก็เปิดตัวฟังก์ชันของตัว iGPU แล้วก็ Multi เรียบร้อยย้ายสาย HDMI ไปเสียบที่ on board แล้วนะครับ ลองเข้ามาดู Task Manager รอบหนึ่งครับ เราจะเห็นว่ามีการ์ดจอ Intel UHD 750 เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ NVIDIA RTX 3060 ที่เราใส่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ผมขอเปิดวิดีโอ 8K ดูก่อนนี่ครับ เปิดวิดีโอ 8K นะครับ แล้วมาดูในตัวTask Manager นะครับ เข้ามาดูเราก็จะเห็นว่าการ์ดจอแยกเราเนี่ยไม่ทำงานเลย ใช้แค่การ์ดจอ on CPU แล้วก็รันเพียงแค่ 45-42% นะครับ ซึ่งตรงนี้มีข้อดีอะไรบ้าง 1 เวลาเล่นไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงเนี่ย การ์ดจอบนตัว CPU ทำงานได้ดีกว่าการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็ 2 ไม่ต้องใช้ไฟที่เปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้การ์ดจอแยกเนี่ย อาจจะใช้ไฟแบบ 200 วัตต์ ใช้ไป การ์ดจอบน CPU อาจจะแค่100 วัตต์ประหยัดไฟกว่านะครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่1นะครับที่เปิดตัว iGPU นะครับข้อดีข้อที่ 2 คืออะไรถ้าสมมติเราเล่นเกมหรือเราทำงานนะครับถามว่ามันจะมีปัญหาไหมเพราะว่าเราเอาสายไปเสียบที่การ์ด on CPU นะครับเรามาลองเปิดเกมเล่นกันครับนี่ครับเข้าเกม PUBG มาลองเล่นดูนะครับดูว่ามันจะมีปัญหาไหมเวลาเล่นเกมนะครับเราก็จะเห็นว่าการ์ดจอแยกเนี่ยยังคงทำงาน 99% 100% เหมือนเดิมแล้วก็จะมีการ์ดจอ on CPU ช่วยทำงานด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเรื่องของ frame rate เนี่ยถามว่ามีความแตกต่างไหม117 120เหมือนเดิมอันนั้นอาจจะมี130 เฟรมนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคนละแผนที่แต่เท่าที่ผมลองเล่นลอง weight ลองเฉลี่ยแล้วนะครับ frame rate ของตัวเกมเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาไหมเนี่ยแทบจะไม่เพิ่มนะครับขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ข้อดีก็คือคุณสามารถใช้การ์ดจอ on CPU ในการใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเสพคอนเทนต์หรือว่า ตัดต่อไฟล์งานการ์ดจอบนตัว CPU ก็จะไม่ปล่อยทิ้งไว้นี่ก็มี140 เฟรมมาแล้วแต่แผนที่นะครับช่วยไหมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากแต่ทำให้ได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นในส่วนของการทำงานมัลติมีเดียครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของตัว iGPU ใน CPU Intel ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบแล้วก็การตั้งค่าน่าจะเห็นเปรียบเทียบ before after ก่อนการ test ไปแล้วนะครับก่อนการ test เนี่ยก็ให้เห็นกันไปแล้วใช้การ์ดจอแยกเราก็จะไม่เห็นกับตัวการ์ดจอบน CPU เลยแต่พอเปิดฟังก์ชันตัว igpu Multi Monitor ในตัว BIOS แล้วนะครับก็จะเห็นว่าการ์ดจอบนตัว CPU เนี่ยจะกลับขึ้นมานะครับแล้วเราสามารถย้ายสาย HDMI ไปเสียบที่ตัว on board ก็ได้นะครับหรือเราจะเสียบในส่วนของตัวการ์ด NVIDIA ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันมีข้อควรระวังหนึ่งอย่างคือถ้าสมมุติคุณย้ายตัวสาย HDMI เนี่ยไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ดพวกฟังก์ชันของการ์ดจอบางอย่างนะครับอย่างโดยเฉพาะของ NVIDIA เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้แต่ถ้าสมมุติเสียบที่การ์ดจอ NVIDIA เองนะครับฟังก์ชันบางอย่างการ์ดจอตัว CPU ก็จะไม่ run นะครับเท่าที่ผมลอง test มาเนี่ยจะมีเมนบอร์ด ASUS นะครับที่ได้เปรียบเลยเพราะว่าถ้าสมมติคุณเสียบสาย HDMI ไปที่การ์ดจอนะครับแล้วสามารถตั้งตัว iGPU เนี่ยให้เป็น primary นะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายสาย HDMI ไปเสียบที่เมนบอร์ดคุณจะสามารถใช้การ์ดจอ on CPU ได้เต็มประสิทธิภาพคุณจะสามารถใช้ฟังก์ชันของการ์ดจอแยกได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ส่วนเมนบอร์ดอื่นผมกำลังลองหาดูอยู่ว่าจะมีวิธีอย่างนี้ได้หรือเปล่าก็เรียกได้ว่าเป็นการค้นพบอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากสำหรับตัวฟังก์ชัน igpu Multi Monitor ใครที่ทำงานด้านสายตกแต่งรูปภาพด้านสายของการตัดต่อหรือว่าดูหนัง Entertainment ลองเปิดฟังก์ชันตัวนี้ช่วยดูนะครับจะช่วยการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือเปิดตัว iGPU ทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานพวก Intel Quick Sync เพื่อทำการ live stream ได้ครับก็สำหรับวันนี้ทางผมนก ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าถ้าผมมีทริปอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมารีวิวมาแชร์กันให้ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ